<laughs> กินกับส้ม
เข้าไปติดตามช่องน้อยๆให้เพกนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง
คือเว้าเป็นเนี่ย
เอาก็เว้าเป็นตัวเนาะ
เอารางวัลซั่น
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้ได้ตำหยัง
ปลา ตำปลา
ตำปลานะครับแม่บ้านเพิ่นคิดอยากนะครับพี่น้องแล้วก็มีแซลมอนดองบ่
แซลมอนดอง
ปิ้งปลาดุกนะครับส้ม
ส้มหมูบ่
อันนี้แหนมหมูส้มหมูนะครับส้มเนื้อนะครับพี่น้องนี่ครับห่อละ60 บาทสั่งบ่ได้เด้ครับพี่น้อง <laughs> ซื้ออยู่อันร้านค้าอยู่บ้านนะครับเพิ่นบ่ได้ส่งมาครับมาแซ่บๆนำกันจัดการเลยหิวข้าวเด้ครับพี่น้อง
มาเด้อค่ะมีปิ้งปลาดุกพร้อม
แซ่บๆวันหยุดครับมื้อนี้ กินกับปิ้งปลาดุก กับส้ม ตำใส่หมูยอพร้อมเลย
ตำปลา ยับไปอีกแล้วบ่
แซ่บอยู่เนาะ เอาออกได้ก็ได้มันจังบ่ขวาง
ขวาง กินยาก
นี่เอาแบบนี้เลยครับ
นี่พี่น้อง
คุยเอาครับใหญ่ๆซื้อเพิ่นมาได้ครับบ่ได้ตำเองบ่มีเวลาครับมื้อนี้ ติดธุระ <laughs> แซ่บบ่
มีไหมอยู่ข้างในอีก ปิ้งปลาดุก เซาร้อนแล้วซั่วสิได้กิน
ที่เด็ด บักพริกหน่อย พริกสุกบ่เผ็ดดอกครับพี่น้องเมื่อมันสุกมันแดงแล้ว <laughs> กินกับส้ม
กระเจี๊ยบแตง แซลมอนดอง
แซ่บปะ
แซลมอนดองแซ่บ เสียงนก
กินอยู่ข้างเถียงนาครับ บรรยากาศ บ้านเฮา นะครับ ส้มหมูแหนมหมู สดเบิ่งกันนะ แซลมอนใส่นะ สดใส่กันเบิ่งจะคำกันนะนี่ คำใหญ่ๆ หวานเนาะ นกหยังว่าคือฮ้องเด้
ขนาดว่าบ่เผ็ดเด้อเนี่ย
แบบจวด
บอกว่าบ่เอาเผ็ด ถ้าเผ็ดสิส่ำใด แตงกรอบ
กินบ่ส้มเนื้อ
กินบ่
แต่งเอียงคือปลามันหมกเหี่ยวแท้
แกงญี่ปุ่น โอ้ขวางเว้ย ผักก็กรอบกรอบ เผ็ดอีเดียว
กระเด็นบ่
บ่มันเผ็ด ส้ม ส้มบ่
พอดีกิน ระวังกลางเด้อกินปลา
เป็นหวัดเด้อเดี๋ยว
เป็นหวัดเบิดเฮือนครับพี่น้องอากาศเปลี่ยน
ลองมันกันนะ เพิ่นห่องามเนาะ
แม่น
บ่แม่นห่อข้าวต้ม
สมใบตอง
บ่ทันส้มปานใด
เมื่อวานเนี่ยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวผู้เดียวกับ ไม่แบตเบิดจะย่ำใดกับโมโห ได้พากเสียงเลยเมื่อวาน
บ่เช็กเอาเนาะ
ใช่ เป็นตาเพชรแต่ลูกโดดก็ได้ นี่บ่
เป็นจั่งใด
จวด
บ่เอาแม่นบ่
เอาเลย เอาว่าสิซื้อให้กินแบบเครื่องโตเลย
เอา
เป็นมักแซลมอนครับ เอามาปาดกินแล้วเนาะ
ซื้อแบบเป็นกล่องมากินบ่สะใจ ตำมะฮุ่ง ใส่บักเผ็ดหลายๆติ แตงเด้อค่ะนี่ แตงกวาญี่ปุ่น
กรอบหวาน
ได้
บ่หาแต่ปอกเปลือกก็ได้
ได้มาจากลาวเนาะ
ปลาดุกพอดีนัวเด้อ
ปลาดุกเอามาแต่ไส
ตลาด
มึงแต่แนวซื้อมื้อนี้
ปลาดุกหน้าตลาด
ลูกชายมาแล้ว ย่างมาแล้ว ได้อิหยังห้อยคอมา
มาเลยแล้วเอามาโชว์ท่านผู้ชมแล้ว ยิ้มเปื่อยๆมาหลายแขวบ่แม่
สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดดีๆเหมือนผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
อย่าพูดเหมือนเด็ก
อะไรอยู่ในมือเนี่ยครับ
อะไรอยู่ในมือนี่ครับ
อะไรอ่ะ โชว์อีกด้านหนึ่งเหรียญอะไรครับ
นี่เหรียญทอง
เหรียญทองไปเห็นอย่างมากคือได้เหรียญทอง
ไหนพ่อลองถือดูหนักไหม วางบนมือ
โอ้เหรียญทองแบบหนักเลยตัวเนี่ย เพิ่นอยากมาเอามาอ้างครับเพิ่นได้มาเมื่อวาน ส่งมาน้ำก้น
ไปแข่ง
สนาม เมโลเดียน สมาคมเมโลเดียน
ไปแข่งเป่าเมโลเดียนตั้งแต่พุ่นล่ะค่ะ ตั้งแต่โดน
อยู่อุบล
ไปเป่าชิงถ้วย
ได้เหรียญ
ได้แต่ว่าได้เหรียญได้ที่สองค่ะ ได้เหรียญกับเกียรติบัตร
กับได้ที่หนึ่งแล้วสิ
เหรียญสีอะไรเนี่ย
สีทองครับ
เผ็ด
เพิ่นอยากเอามาอ้าง
กินไหมอ่ะมีอยู่แม่เอาไว้อยู่
ฮะ
ปั่นเข่าลอยฟ้า
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเอามานี่แม่จะเอาค่ะ
เอาล้างให้หน่อย
มือเผ็ดเชื่อแม่ไปเอามา ซักเสื้อผ้ามาเหรอ
ฮะ ซักเสื้อผ้าแล้ว
ไปลักซักเสื้อผ้ามาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เริ่มมักซักเสื้อผ้าแล้วลูกกี้ แต่ว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มแม่นี่บ่เหลือ
เบิด ซักเองเบิด
น้ำแม่จะไว้ไหม
เอาไว้แม่จะเอาไว้กิน
เดี๋ยวลูกเกี้ยวฝาไปล้างก่อนเดี๋ยวเอามาใส่
เอาไปล้างทำไมล่ะ เป็นหวัด
อิ่มอ่ะ แซ่บดู
เสียดายหอย ไม่เป็นไรเอามา จะล้างทำไมล่ะลูก
เมื่อกี้น้ำก็ไหลอยู่ทำไมตอนนี้น้ำมันไหล
เดี๋ยวไปทำเอามาหยิบเอา
มีอีกไหม
หมดแล้วครับ จะเอาไปไหน
เอากินไม่ได้
เอาแซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง
เอาฝามาให้
กินข้าวกับคนรู้ใจกินหยังกะแซ่บเพิ่นว่า <laughs> เอาปิดคลิป
หวานจ่วยๆบ่
ให้แม่น้องลูกกี้ปิดคลิปครับมื้อนี้
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เพชรก็ได้ตำปลา ได้ส้มหมูส้มงัวปิ้งปลาดุกมาฝากพี่น้องค่ะ เบิดเลยค่ะพี่น้อง เกลี้ยงแอดแซดเด้อค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เพชรก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเชนโซ้ย ชาแนลค่ะ แล้วก็ช่องกินเที่ยวกับเราบายเพชรให้เพชรนำแน่เด้อค่ะ ค่ะ ฝากเข้าไปติดตามช่องน้อยๆให้เพชรนำแน่เด้อค่ะพี่น้อง
คือเว้าเป็นเนี่ย
เอาก็เว้าเป็น
เอารางวัลซั่น
โอ้ย
<laughs> เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เอาพอได้หัวนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆกับครอบครัวครับพี่น้อง ข้างเถียงนา ข้างหลังวิวกองเฟืองนะครับ แซ่บคักคือเก่าล่ะครับพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ